สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดผลชันสูตรปมพระครูสิริปัญญาเมธีมรณภาพหลังรับวัคซีนโควิดจากกรณีพระครูสิริปัญญาเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์มรณภาพเมื่อวันที่1เมษายนที่ผ่านมาหลังกระทรวงสาธารณสุขนำทีมบุคลากรทางการแพทย์ถวายการฉีดวัคซีนโควิดแด่พระสงฆ์จากวัดในกรุงเทพมหานครที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารเมื่อวันที่2เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแพทย์ชำนิจิตตรีประเสริฐผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงฆ์ได้แถลงผลการชันสูตรอย่างไม่เป็นทางการสรุปได้ว่าวัคซีนที่ได้รับไม่มีผลต่อการมรณภาพของพระครูสิริปัญญาเมธีและไม่พบผลจากการเกิดลิ่มเลือดแต่อย่างใดแต่พบว่ามีอาการของเส้นเลือดหัวใจตีบซึ่งผลตรงนี้อาจมีผลต่อการมรณภาพอย่างไรก็ตามหากผลการชันสูตรออกมาอย่างเป็นทางการจะให้แพทย์ผู้ชันสูตรแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งลิ่มเลือดที่เรากลัวทุกจุดไม่มีไม่ว่าจะเป็นสมองหัวใจหรือทุกจุดก็ไม่มีเรื่องลิ่มเลือดแต่ว่าได้ทราบมาว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบและก็ตรงนี้อาจจะนะผมขอใช้คำว่าอาจจะก่อนนะซึ่งต้องให้แพทย์ผู้ชันสูตรลงความเห็นนะครับก็อาจมีผลต่อการเสียชีวิตของท่านได้เพราะฉะนั้นถ้าผู้สรุปตอนนี้วัคซีนที่ท่านได้รับไม่ได้ทำให้ท่านมรณภาพส่วนการมรณภาพก็ขออนุญาตให้ออกมาเป็นทางการผมขออนุญาตแจ้งอย่างไม่เป็นทางการก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ